สวัสดีวันเด็กปี 69 ครับ เดี๋ยววันนี้พี่ไอซ์นั่งอยู่กับใครบ้างเนี่ย เราขอรู้ชื่อเล่นหน่อยได้ไหม ชื่ออะไรเอ่ย
ของขวัญค่ะ
ของขวัญ
พิตาค่ะ
พิซซ่า
พิตา
พี่ตา พี่ตากับของขวัญนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ เรามางานวันเด็กที่ไทยพีบีเอสใช่ไหม เมื่อเช้าตอนเข้ามาเนี่ยเขาแบ่งเราเป็น 4 กลุ่มใช่ไหม มีให้เลือกธาตุอะไร พี่ตากับของขวัญเป็นธาตุอะไรกันบ้าง
ธาตุน้ำ
ทั้งคู่เลย ทำไมอ่ะ ชอบน้ำไหม เพราะว่าอะไรถึงเลือกธาตุน้ำ
ไม่รู้
หรือว่าชอบสีฟ้า
ชอบสีฟ้า
ไม่ ชอบสีฟ้า
ชอบสีฟ้า
สีฟ้าเหมือนกัน พี่ไอ้ก็ชอบสีฟ้า ดีเลยนะครับ จริงๆน้ำก็สำคัญกับชีวิตเราเนาะ ดินน้ำลมไฟน้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์เราตื่นมากินน้ำทุกวันเลยเนาะใช่ไหมโอเค อ่ะ จริงๆอยากได้ไฟเหรอทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่ โดนบังคับเรื่องน้ำเหรอเนี่ย โอเคไม่เป็นไรมาเดี๋ยววันนี้พี่ไอซ์มีคำถามมาชวนคุยเรื่องโลกร้อนเนาะเดี๋ยวอาจจะฝากช่วยจับหน่อยครับคนละหนึ่งคำถามไปเลย
ถามง่ายๆ
สาธุขอให้ได้คำถามง่ายๆสีโปรดตอบไปแล้วนี่
โปรด โลกในฝัน
<laughs> ถาม โลกในฝันโอ้ยอันนั้นยากอันนั้นยากกว่างั้นเราไปตอบคำถามนั้นด้วยกันดีไหมของขวัญอ่ะงั้นเริ่มที่พี่ตาก่อนเลยก็ได้ครับโลกในฝันของพี่ตาเป็นยังไง ให้เวลาคิดให้เวลาคิดไม่กดดัน ของขวัญก็คิดรอไว้ด้วยนะโลกในฝันของของขวัญเป็นยังไง
ในชีวิตโลกก็ได้ อาจจะมีในชีวิตจริงก็ได้นะ
หรือให้พี่ไอเริ่มก่อน
ไม่เริ่ม
โอเคเดี๋ยวพี่ไอลองคิดโลกในฝันของพี่ใช่ไหมพี่ไอก็อาจจะอยาก อยากเห็นทุกคนรักกัน แล้วก็ <laughs> อ้าวก็อาจจะดีไหมทุกคนไม่ทะเลาะกันใช่ไหมทะเลาะก็
มีแฟน
อ๋อไม่ใช่แฟนแบบรักแบบ แบบรักเพื่อนอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออไม่ <laughs> ไม่ใช่ต้องแบบแฟนแต่ว่าแบบทุกคนรักกันไม่มีใครทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเมืองที่ทุกคน มีของกินพอใช้มีเงินพอใช้ สามารถไปเที่ยวได้ทุกวันอย่างนี้ ดีไหม อาจจะถ้าให้ดีจริงๆก็ไม่ต้องทำงานด้วยแต่ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ทำงานไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้เที่ยวทุกวันเลยน่าจะ happy ดีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโลกในฝันพี่ไอซ์อะของเราสองคนล่ะ
ของหนูไม่มีวันไปโรงเรียนแต่ได้ความรู้ตลอดทุกวัน
ไม่มีวันไปโรงเรียนทำไงดีล่ะให้ได้ความรู้อ่ะ
<laughs> แต่ได้ความรู้ แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงก็ไปหายูทูบเบอร์ในชีวิตจริงบางทีก็ไม่
ยูทูบเบอร์บางทีก็อาจจะให้ความรู้ได้ หรือต้องให้คุณครูไปสอนที่บ้าน
ใช่
<laughs> ดีไหมถ้าคุณครูไปสอนให้ที่บ้านเลย
อยากให้หนูบังคับให้หนูตื่นเช้าทุกวัน เพราะหนูเคยไปโรงเรียน10 โมงเพราะตื่นสาย
อ๋อโอ้โหไปถึง10 โมงเลยเหรอเรียนไปแล้วสองคาบไหม10 โมง <laughs> ของพี่ต้าล่ะมามีไหม
ไม่อยากให้มีคนเผาขยะ
อะไรนะ
ไม่อยากให้มีคนเผาขยะเยอะ
ไม่อยากให้มีคนเผาขยะเยอะทำโอ้ทำไมอ่ะ
เพราะหมู่บ้านหนูมีคนเผาขยะเยอะแล้วมันเหม็น
ถ้าหนูไป ตอนหนูอยู่ต่างจังหวัดตื่นมาทีไรมีควันทุกที
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นพี่น้องเพื่อนกันไหมครับ
เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
อ๋อแล้ว เจอปัญหาเรื่องเผาเหมือนกันเหรอ อ๋อไหนพี่ไอเล่าให้พี่ไอฟังหน่อยว่าที่บ้านเป็นยังไงเจออะไร
ที่บ้านตอนกลับมาก็เจอคนเผาขยะ เยอะมาก
ของขวัญก็เจอ เขาเผาอะไรอ่ะหรือว่าควันอะไร
น่าจะเป็น ควัน ควันจากในครัวแล้วก็คนเผาขยะปกติเป็นตอนบ่าย
แล้วเรามาแก้ปัญหายังไงดีอันนี้เป็นโลกในความฝันใช่ไหมที่จะไม่มีปัญหาเรื่องควันเรื่องคนเผาขยะเลยอย่างเงี้ยแต่เรามาลองช่วยร่วมมือกัน ทำยังไงดีให้ไม่มีคนเผาขยะเราต้องทำยังไงดี ลองบอกเขาดีไหมหรือว่าลองช่วยสื่อสารว่าเผาแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม งั้นถ้าสมมติว่า พี่ๆข้างบ้านเราที่เขาเผาขยะกันอยู่เขาดูคลิปเราอยู่อย่างเงี้ยบอกเขาว่าไงดี
อย่าไปเผาขยะ แค่เอาขยะไปทิ้งในถังขยะแล้วรอรถเก็บขยะมาก็ได้
ไปทิ้งให้ลงถังให้ถูกต้องเนาะแล้วก็ค่อยเก็บมาเอาก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่ตามีอะไรเสริมไหมครับ
หรือว่าไม่ต้องเอาไปทิ้งหรือว่าเอามาประดิษฐ์ของก็ได้
อ๋อ บางอย่างที่ไม่ต้องทิ้งเอามาใช้ใหม่เอามาประดิษฐ์ใหม่ใช่ไหมแล้วก็ใช้ให้มันกลายเป็นของใหม่ไปเลยเคยทำไหมเคยเอาใครเอาเขาขยะหรือเอาของเก่ามาประดิษฐ์ของใหม่กันไหม ทำอะไรบ้าง
เคย เป็นของเล่นรถ
อ๋อ
เอาไปทำสิ่งประดิษฐ์ที่คุณครูเอาไปส่งคุณครูที่โรงเรียน
อ๋อคุณครูให้ทำไปส่งน้ำพุ ทำยังไงอ่ะสอนพี่ไอซ์หน่อย
จำไม่ได้ก็เอา ขวดมา แล้วก็เอาหลอดมาเจาะอะไรไม่รู้แล้วก็เอา น้ำไปใส่แล้วมันก็ มีแรงดันแล้วก็ไหลออกมา
อ๋อกลายเป็นแบบน้ำพุอย่างนี้เลยโอ้จากขวดน้ำน่าสนใจเนาะตอนที่ไอเรียนไม่เห็นมีอย่างนี้เลย แล้วของพี่ตาลเอาขยะอะไรเอาไปทำอะไรนะ
เอาขวดนม แล้วก็เอาหลอดมาใส่ ทำเป็นล้อกับฝาขวด
ใช้ประโยชน์จากขวด เออตอนที่ไอซ์เรียนอ่ะเขามีประกวดชุดรีไซเคิลด้วยของเรามีไหม แต่แปลว่าหรือคุณครูเขาเลิกให้ทำแล้วนะ <laughs> หรือมันเป็น <laughs> ยุคเราเนาะก็จะแบบให้ไปเอาขยะของที่ไม่ใช้ขวดนมอย่างเงี้ยเอามาตัดเป็นชุดรีไซเคิลประกวดกัน แล้วก็จะต้องมีตัวแทนคนหนึ่งห้องหนึ่งคนต่อห้องที่แบบใส่ชุดที่ทำจากขยะอย่างนี้ ยุคนี้ไม่มีแล้วแปลว่าทำน้ำพุน่าจะดีแล้วครับทำขวดนมน่าจะดีแล้วเนาะได้เห็นวิธีการทำหลากหลายเลยก็คือการเผาขยะเนี่ยที่เราบอกว่ามันกระทบโหเป็นยังไงโดนแล้วแบบรู้สึกไม่สบายตัวใช่ไหมมองไปแล้วก็มองไม่เห็นมองไม่ดีอาจจะป่วยด้วยใช่ไหมครับมันแก้ปัญหาได้ด้วยการทิ้งให้ลงถังหรือแม้กระทั่งเอาของเก่าไปประดิษฐ์ให้ใช้ใหม่ได้เนี่ยก็เป็นทางออกที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวเราช่วยกันพูดช่วยกันทำต่อไปเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณของขวัญกับพี่ตามากเลยครับขอบคุณนะครับ enjoy วันเด็กต่อ